สวัสดีครับผมสุเทพนะครับ วันนี้ เรามาดู การ เช็คสายไฟไล่สายไฟนะครับก่อนที่จะเอาวิทยุ Clarion แล้วก็ชุด control พวงมาลัยไปติดตั้งนะ อันนี้คือสไปรอลนะครับ อันนี้ก็คือชุดปุ่มนะนี่ผมเบิกสไปรอลมาใหม่เราก็จะมาทำการเช็คกัน นะครับ ก็ มีหลายๆท่านที่ใช้โน้ตรุ่น E หรือว่ารุ่น V ตัวเก่าเนาะเราก็ต้องการอัปเกรดวิทยุ เป็น Clarion นะครับของ VL ตัวใหม่เนาะ ทีนี้ก็บอกว่าไหนๆเปลี่ยนวิทยุเป็นตัวใหม่แล้วก็อยากจะได้ นะครับปุ่ม control ที่พวงมาลัยด้วย โอเค เราก็เลยต้องมามีคลิปนี้ให้ดูกันนิดหนึ่งนะครับ ก็คือชุดปุ่ม7 คีย์มาตรฐานของ Note VL นะครับแล้วก็ ส่วนที่ขาดไม่ได้คือเราต้องใช้สไปรัลของ VL ด้วยนะ เนื่องจากว่าสไปรัลตัวรุ่นเดิมเนี่ยที่อยู่มาในรถ V เนี่ยนะครับปลั๊กทุกอย่างเขาเหมือนกันแต่ว่าเขาจะมีพินไม่ครบมีพินเดียวสำหรับสายแตร ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยด้านฝั่งที่เราจะใช้ก็จะไม่มีพินด้วยเนาะ มันก็จะใช้การไม่ได้ทีนี้ วิธีการตรงนี้ นะครับ ก็จะบอก เป็นตำแหน่งเดี๋ยวผมจะมีภาพนิ่งให้ดูตอนท้ายอีกทีหนึ่งเนาะ อันนี้ก็จะเห็นว่าพอมีอุปกรณ์ครบนะครับจากปุ่มเข้าไปในสไปรัล จากปลั๊กไฟสไปรัลต้องเดินสายเพิ่มนะครับ เพื่อให้มันสั่งการมาที่วิทยุได้ เดี๋ยวเรามาดูกันทีนี้ เมื่อกี้ นะครับมี การกด เพิ่มเสียง ลดเสียงนะครับ ตัวนี้ ก็ มีเปลี่ยนซอสจากวิทยุ นะครับไปเป็น บลูทูธหรืออย่างอื่นที่ต่ออยู่นะครับเช่น USB แต่ตอนนี้ ผมต่อบลูทูธไว้กับมือถือแล้วก็ ไม่ได้ต่ออย่างอื่นมันก็จะวนระหว่างวิทยุกับบลูทูธนะ โอเคครับทีนี้เปลี่ยน track นะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน track พอเปลี่ยน track ก็จะเห็นว่า ชื่อของคลิปของเพลงเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เลื่อนหน้าเลื่อนหลังนะ ก็จะประมาณนี้ครับ มันมีข้อสังเกตอยู่นิดหนึ่งคือว่า หลายๆคนพยายามจะเอาชุดปุ่มนะครับ ตัวที่สั่งมาเป็นแบบซ้ายขวาก็คือมี Cruise Control แล้วก็มีปุ่ม Multifunction 12 คีย์มาใช้กับวิทยุ Clarion ตัวนี้นะครับ มัน อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับ วิทยุ Clarion ตัวนี้ไม่มีเมนูในการตั้งค่าคีย์ปุ่มพวงมาลัย เพราะฉะนั้นวิธีเดียวที่จะใช้การได้คือ ครบทุกฟังก์ชันก็ต้องใช้กับปุ่มของเขาตรงรุ่นของ VL ที่มี 7 คีย์มันถึงจะตรงคำสั่งนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญก็คือเวลาต่อมันจะมี 3 เส้นคือเส้น ground เส้นคีย์1คีย์2นะครับ ก็ การที่ต่อสายจากตัวสไปรัลเพิ่มเพื่อลากไปที่วิทยุ คีย์1กับคีย์2อาจจะสลับกันได้ เวลาเรากดปุ่ม track หรือว่าปุ่มเสียงเนี่ยฟังก์ชันอาจจะไม่ตรง ก็ให้สลับสาย 2 เส้นนี้แลกที่กันนะครับ อันนั้นก็คือวิธีง่ายที่สุดที่จะทำแต่ว่าสาย ground จะต้องถูกขั้ว เท่านี้ก็สามารถนำวิทยุ Clarion ไปติดตั้งในรถโน้ตรุ่น E หรือรุ่น V ตัว 2017 ได้นะครับ โดยที่มีปุ่ม control พวงมาลัยใช้กันครบถ้วนนะ สำหรับคนที่อยากจะใช้ปุ่มแบบ 12 คีย์ ก็ คงต้องใช้วิทยุ ประเภทที่เป็น Android หรือวิทยุแบรนด์เนมซึ่งสามารถเซตคีย์ได้นะ แต่โดยมากวิทยุแบรนด์เนมก็จะเซตค่าความต่างไม่ได้ถึง 12 คีย์นะครับ เนื่องจากว่าปุ่มประเภทนี้ใช้วิธีการส่งค่าความต้านทาน เป็นแต่ละค่าแต่ละค่าเพื่อให้วิทยุจดจำความต่างของค่าความต้านทานตรงนั้น และเอาไปแปลเป็นคำสั่งแต่ละอัน ทีนี้วิทยุแบรนด์เนมรุ่นเก่า อาจจะแยกแยะค่าความต้านทานที่ใกล้เคียงกันมากๆไม่ได้ เพราะฉะนั้นเรากดคนละปุ่ม เขาก็ยังเข้าใจว่าเป็นคำสั่งเดิมนั่นเองนะครับ ถึงได้ใช้การได้ไม่ครบ เพราะฉะนั้นมี 12 คีย์ก็ใช้ได้แค่ 5 ฟังก์ชันถึง 6 ฟังก์ชันอะไรประมาณนี้ครับ อันนี้ต้องทำใจนะครับ ถ้าต้องการได้ละเอียดครบ 12 คีย์ ก็ต้องใช้วิทยุ Android แล้วครับ อ่ะโอเค คลิปก็มาประมาณยาวพอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมจะ ไล่ไดอะแกรมแล้วก็เซฟเป็นภาพเอาไว้ให้ด้านหลังกันแล้วกันนะครับ อ่ะ อันนี้ คือ part number ของตัว Spiral ชุดแพรแต่ของ Note VL ที่เอามาใช้ในกรณีที่ต้องการติดตั้งปุ่มที่พวงมาลัยเพิ่มเติม ต้องซื้อ สไปรัลเบอร์นี้นะครับ ใครสะดวกเบิกศูนย์ไหนยังไงก็ เอา part number ตัวนี้ไปโชว์เขาครับ โอเค สำหรับกรณีสไปรัลของ Note VL ตัวนี้นะครับ ตำแหน่งของพินนะ ผมจะนับเรียงแบบนี้นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ มาทางนี้นะครับ แล้วก็ข้างในตรงนี้มันมีอีก3พิน ซึ่งไม่ได้เป็นสาระสำคัญอะไร ก็จะเรียกว่าเป็น 90 11 ก็แล้วกันนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ มันจะมีพินอยู่ตามตำแหน่งประมาณนี้ นะครับ ฝั่งขวามี6พิน ฝั่งซ้ายมี4พินนะครับ โอเค สำหรับพินฝั่งข้างขวา6พินแถวบน มันจะเป็น Airbag ซะ2ขั้วนะครับ ส่วนข้างล่าง3พิน จากฝั่งริมด้านนี้นะครับ ผมจะนับนะครับ พินข้างนี้ จะต่อมาจาก connection ที่1นะครับ contact 1 2 3 เส้น3นี้ก็จะเป็นสาย ground แตรนะครับ 1 2 3 เทียบกับ8ปุ่มเมื่อกี้นะครับ 1 2 3 ปุ่มที่4จะอยู่แถวบน ฝั่งนี้ นะครับ ปุ่มที่4ส่วนปุ่มที่5ก็จะลงมาข้างล่างครับ แล้วก็6 7 8ครับ4อันล่างคือ5 6 7 8นะครับ โอเค ส่วน3อันข้างบนก็คือ 9 10 11 ที่อยู่ในปลั๊กช่องเล็ก บริเวณนี้ เดี๋ยวผมจะค้างภาพนิ่งไว้ให้ นะครับ ว่าส่วนนี้ปุ่มไหนเป็นปุ่มไหนกันบ้างนะครับ โอเค ใครมีปัญหาสงสัยอะไรเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์มาถามได้หรือว่าจะโทรติดต่อมา พูดคุยกันหรือแอดไลน์ท้ายคลิปที่ QR code มาคุยกันก็ได้นะครับ ไงฝากติดตามนะครับแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ